สวัสดีครับ ผมบอลนะครับ วันนี้นะครับบอลก็จะมาพูดถึงนะครับอาหารเสริมของ WCI นะครับ1ตัวนะครับที่ช่วยในการปรับสมดุลของร่างกายครับ ก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเนี่ยเป็นโรคที่เกิดจากสภาวะทางความเครียด นอนดึกนะครับแล้วก็พักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอ แล้วก็คือโรคไมเกรนนั่นเองครับ มันทำให้ผมเนี่ยครับมีอาการนะครับปวดหัวอย่างรุนแรงนะครับ หูดับหูอื้อหูวิงนะครับอยู่ตลอดเวลาบางทีปวดหัวนะครับปวดตั้งแต่ท้ายทอยจนถึงขมับทั้งสองข้างทำให้ผมเนี่ยต้องไปปรึกษาแพทย์ แล้วก็ได้รับยานะครับเป็นยาเคมีนะครับยานอนหลับเนี่ยมาทานอยู่เป็นประจำผมก็ได้รับการรักษามาเรื่อยๆนะครับจนผมมาเจอผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของ WCI ตัวหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่าตัวนี้นะครับบาเรนเซีย หลังจากที่ทานไปได้สักระยะหนึ่งนะครับ มันทำให้ผมรู้ว่าอาการปวดหัวของผมเนี่ยมันดีขึ้นมากนะครับ อาการไมเกรนเนี่ยลดลงมากอย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับ แล้วก็อาการหูอื้อหูวิงเนี่ยมันก็ลดลงอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็เวลานอนพักผ่อนผมก็หลับได้เพียงพอไม่มีอาการอ่อนล้าอ่อนแรงนะครับ ในระหว่างการทำงานเลย เช้ามาตื่นมาก็คือเฟรชได้ทันทีเลยนะครับ แบบว่าดีมากๆเลยครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับ
เป็นสมุนไพร10 กว่าชนิด และไม่มีการสะสมในร่างกายด้วย
ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ กับอาหารเสริมผลิตภัณฑ์ของ WCI นะครับ ที่ชื่อว่าบาเรนเซีย สำหรับวันนี้นะครับ ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย